คอมโบคอมจอย คอมโบคอมจอย โอ้
เอ้ยอย่าตีจะกลัว ตีเลย
อยู่นี่แล้วสูนะแตกสาม <laughs> เฮ้ยมาเนี่ย โอ้มึงสู้อยู่หันอันนี้นะพ่อเพื่อน โอ้ <laughs> เขาจะที่บ้านแตกเสนียขาดกันแล้วลูกพี่ สวัสดีครับอยู่กับผม สิบสี่เค นะครับ วันนี้จะมาสอนเล่นมาหลอดยืนเลนครับ นับหนึ่งน้ำเลยนะครับ เล่นเจอทาร่านะครับ ตั้งค่ากับแบบนี้เลยเด้อครับ ประมาณนี้เลย ดึงบัฟลิงเลยนะ แกกไง กำลังไป อยู่ซีเลยนะ พร้อมบวก นี่มีตัวใหม่อยู่กลาง
มันเป็นยังไง
ล่างสามตูเขาเอายังกันเนาะ กินสามเป็นเสือฝ่านะครับ
สามสามหนึ่งแบบกลัว
อืม
นะมีอันติ๊กเลย
มีช็อกนะ มีช็อกนะ คอมโบคอมจอย คอมโบคอมจอย โอ้ ได้สามแม่นบ่ เออ ได้สามวะ สวยสวย
เอ้ยเย็บบาดู
โมเล่นฟรีอยู่เด้อนะ
เป็นดูตัวพันหนึ่ง
ยิงเบิดว่า วนกันเบิดแล้วมั้งแบบนี้ นี่ดิ
ตามวิเด่นได้
เคลียร์ก่อนบ่ หรือสิเอาเลย เนาะเฮ็ดให้ส่ำนี้แหล้ว
บ่เกิดต่อเออ
เก็บงานซะพอโมเล่นมาแล้วคิวแรกของมัน กระตุกว่ะ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวเคลียร์กลางให้นะเล่นเลย
An enemy has been defeated.
เอาเลยบ่กลาง เหม็นตายนะ
แบบนี้เลย
ตายแล้วฟาร์มแบบนี้ เฮ้ยกูกลับเลนก่อนนะถ้าลาดันวะ
Your team has destroyed a tower.
อืมเนียนเลยนะ เจ็บแล้วบักอ้ายเอ้ยแบบนี้ บ้าน
Your team has destroyed a tower. Shut down.
โยสิรอดบ่แบบนี้ มาแน่หนุ่ย มาแหน่มาแหน่
ที่ไปกับเรือที่ไปทำอยู่
สามตัวพู้นเว้ย กันได้อยู่บ่วะ
หรือมั้ง
บ่น่าสิเอาดอกเว้ย ต้านเวทออฟเลนผมแนะนำเป็นไกอานะ มันได้ความเร็วนำนะ ถ้าล่ารวยนะ สั่งสอนแม่นะ ตอดไปแหน่ตอดไปแหน่
ตัด
An ally has been defeated.
เหลือเหลือ
สวนกันนะ ตาย คอมโบคอมจ๋อย
ปิ้ง เออปิ้งโอ้ยโอ้ย
ตาย ตายบ่ต้องสืบ
มันมันบ่เล่นน่ะปิ้งหา
นี่เกมโมเล่นเกิดเด้อบาดนี้เงินสี่พันสี่เลย โอ้ ฟาร์มเก่งว่ะ
อืม
มาแม่สู่หลัง
An enemy has been defeated.
มาสนับแม่เอาสู่
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเราเดี๋ยวตอนเนี่ย
ได้มันอยู่บ่แล้วหมู่เล่น
Been defeated. An ally has been
เดี๋ยวเดี๋ยวมีช็อกนะ
โอเค
ปิดแล้วทางนี้ โอ้ยังหลอนอยู่
โอ้ยตอบหลายถึงเลย
อืม
หาบินซับหนาเลย
ถอยมาไหม เยอะไป อันตีสาววินะ ต้องเอาข้องแล้วพ่อจบแล้วแบบนี้
ความมืดอยู่ในจิตใจของ
Your team has destroyed a tower.
ตีสิบวิ ปิดได้นะลิงมาอยู่บ่เลย
ดักอยู่ดูว่าเด้อเอ้ยยี่ยัดตีจะกลัวนี่แบบ
อยู่นี่แล้วสูนะแตกสาม <laughs> เฮ้ยมาเนี่ย อู้ถึกปันฟรีปอนวะ <laughs> ช็อกลงอยู่กันสามคนเลยเมื่อกี้นี่ ซอยมันตีนะของนะ ตายนะ เล่นได้นะ โอ้ยเดี๋ยวเคลียร์ล่างก่อนเคลียร์ล่างก่อน เข้าไปจังไดเฮ้ย ดาเมจลักอยู่นำลิง เข้ากับเขา
Shut down. Dominating. An ally has
ตายแล้วตัวใหม่นี่ เปลี่ยนเพียงเดี๋ยวสู้ มาที่ล่ะ โอ้เลือด ฮัลโหล เฮ้ย จังใด หันมาทาหลามเห็นอยู่เลือดที่แหลก จักมันแต่ใส่ โอ้อันตีแบบเลือดเด้งน่าเกลียดเลย ด่วนมาด่วนเก็บงานเนี่ย เดี๋ยวช็อกให้มา มันออกมันออกจากคลิปนี่มา มาเด้อมึง คนละโตเลยว่าบักนุย ตายเกิดโมเดล โอ้ถือกดูด ยืนหนึ่งยืนหนึ่ง เสียก็เกิดเก็บงานนะสวย เอามันเอามัน โอ้ยว้า โอ้มึงสู้อยู่หันอันนี้นะพ่อเพื่อน โอ้ เขาจะที่บ้านแตกเสลียขาดกันแล้วลูกพี่ โอ้สู้เกิน เห็นอยู่บ่เสียวจิตตาย โอ้ยสู้อยู่กับแฟงข้างนอกกู โอ้ยหมู่บวกกันสิเป็นสิตาย
ก่อน
<laughs>
ก็ยังรู้สึก
โอ้กระสู้เกิน โอ้เหรียญทองไฟเตอร์นะครับตอนนี้ ประมาณนี้นะครับ มาลอดยืนเล่นครับ อยากกระตุกว่ะ โมเล่นอันดับที่สิบสองโอ้ว่าอยู่แบบว่าหาเงินหาเงินเก่งแฮงอีหลีโมเล่นนี่ คิวไปสิบโตครับบ่ตายเลยนะตานะ ออกของกับแบบนี้นะครับ โคตรแรงบอกเลยครับปาดตัวบางนี่สองเทื่อเท่านั้นแหละ รับดาเมจไปแค่สองเปอร์เซ็นต์ครับผมมีนารับไปสามสิบเจ็ดเลย ทีมไฟสักมันกับหมู่กับสิบหก เติมดีอยู่แต่นี้ก็ได้ ประมาณนี้นะครับ มารอส เดี๋ยวสิทยอยเฮ็ดตัวที่ขอมาให้นะครับ ทุกคนเลย ไปเจอกันคลิปหน้าครับ